สวัสดีครับ กลับมาพบกับ One Chill Day EP พิเศษที่น้องไก่อูจะเป็นพิธีกรหลัก ในการพาเพื่อนๆเที่ยวที่ญี่ปุ่นกันต่อนะครับ และสำหรับคลิปนี้จะเป็น EP ที่ 2 ที่ต่อจากตอนที่แล้วเลย ที่น้องไก่อูได้พาทุกคนไปตามหาฟูจิซังกันมาแล้วนะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูเนี่ยก็สามารถแวะไปชมกันก่อนได้นะครับ
แล้วเดี๋ยวคลิปนี้เรามาเที่ยวกันต่อนะครับ น้องไก่อูจะพาทุกคนไปสวนสตรอเบอรี่ เล่นหิมะ ดูน้ำร้อน และชมซากุระให้จุใจเลยครับ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
โดยหลังจากที่พวกเราเที่ยวกันที่เลคยามานากาโกะเสร็จแล้วนะครับ พวกเราก็ขับรถข้ามมาที่จังหวัดกุนมะ เพื่อพาเด็กๆ แล้วก็คุณพ่อคุณแม่มาเที่ยวที่สวนสตรอเบอรี่ครับ
ตอนนี้พวกเรามาถึงฟาร์มสตรอเบอรี่แล้วครับ เราจะเข้าไปเก็บสตรอเบอรี่กินครับ ได้ข่าวว่าที่สตรอเบอรี่ที่นี่อร่อยมาก แต่ต้องหาลูกที่สุกด้วยนะครับ ไม่งั้นกินแล้ว
ไหว
เข้าห้องน้ำเป็นชั่วโมงแน่ ส่วนนี้ก็เป็นพี่เทียนครับ
วันนี้เรามาถึงว่าสตรอเบอรี่แล้วเราจะมาเก็บสตรอเบอรี่กินกัน
เย้
ไปกันเลย
สวีทสวีทสวีทแล้ว
ครับ
ครับ
เขาเอามาให้เก็บสตรอเบอรี่ครับ
ใช่ ไปเดี๋ยวเราเข้าลานสตรอเบอรี่
เดี๋ยวเรา
วันนี้เป็นของบ้านเรานะครับ เราเหมาครับ หยิบกิน
เราอยู่ในฟาร์มสตรอเบอรี่
กินเลย เป็นไง อร่อยไหม
อร่อยครับ
จริงๆ ในฤดูเก็บสตรอเบอรี่เนี่ย ที่กุนมะจะมีแหล่งให้เก็บหลายสวนหลายฟาร์มเลยครับ ใครใกล้ที่ไหนก็สามารถแวะไปเก็บที่นั่นก็ได้ครับ ลอง search เอาใน Google Map หรือว่า search ในอินเทอร์เน็ตดูได้ครับ ที่จังหวัดกุนมะเนี่ยสวนเต็มไปหมดเลยครับ แต่บางครั้งก็ต้องเช็คด้วยนะครับว่าบางสวนเนี่ยเราต้องจองก่อนไปหรือเปล่านะครับ เพราะบางที่เนี่ยต้อง booking ไว้ก่อน ซึ่งผมว่าการเก็บสตรอเบอรี่ทานสดๆแบบนี้เป็นหนึ่งในกิจกรรมครอบครัวที่สนุก และก็เพลิดเพลินได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่เลยครับ
โน อร่อยแบบไม่เคยกินมาก่อนจริงๆ
แดงแป๋แล้วครับ ตรงนี้แดงแป๋แล้วครับ กินแล้วนะ อร่อยจริง
อือหือ
อร่อยไหม
อร่อย
กินได้60ลูกเลยแม่
พันอะไรก็ไม่รู้อ่ะ อือหือ อร่อยมาก
นี่ขอลองหน่อย โอ้ย ฉ่ำมาก อร่อย อร่อย ทางฟาร์มเขาจะมีเวลาให้ 30 นาทีต่อรอบนะครับ ก็เรียกได้ว่าทานจนกว่าจะอิ่มนะครับ ซึ่งบางที่เขาก็จะมีนมข้นให้ด้วยนะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยสตรอเบอรี่เขาหวานแล้วก็ฉ่ำในตัวอยู่แล้วครับ สำหรับฟาร์มนี้ไม่ต้องใช้นมข้นเลยครับ
อืม อร่อย
สุดยอดไหม
อร่อยมาก
เขาบอกว่า no need to นมข้นเลยนะห้ามไม่ต้องจิ้มนมเลยเพราะมันอร่อยจริง
ใช่ น้ำเยอะมาก อืม
อืม อ่ะคนนี้มั่งคนนี้
นี่ครับคือสตรอเบอรี่อันใหญ่นะครับ
กี่ลูกวะเนี่ยอ่ะจัดไป
ลูกไหน
เรียกว่าที่นี่ใครมาญี่ปุ่นต้องมาให้ได้เลยนะครับ
โอ้โหขนาดนั้นเลยอร่อยมากจริงครับวันนี้คือเรามาสายมากแต่เขาดีมากเลยเขาเปิดให้บ้านเราเข้ามาในสวนเนี่ย
รู้สึกฟินขึ้นมาเมื่อได้พบเจอสิ่งใหม่ เดินทางตามหาความฝันที่สวยงามและรอยยิ้มเธอที่ฉันได้พบเธอ สุขหัวใจ เหมือนเราบอยบินอยู่ในแดนเทพนิยาย
อิ่มแล้วครับ ผมจะไปเด็ดให้
จะพาเธอไปชมชิมเที่ยวด้วยกัน
เต็มที่เลย
เพื่อรอยยิ้มเธอสำคัญที่สุดสำหรับฉัน ด้วยหัวใจ โว้ โว้ วันชิลได้ฉันจะพาเธอไป
สวัสดีครับวันนี้เรามารีวิวที่พักในคืนที่ เท่าไหร่นะ
3
3ของเรานะครับ ที่พักนี้นะครับจะ มีเป็น นาฬิกาครับ เหมือนที่พักแรกที่เราพักเลย ต่อไปนี่ก็ กระดาษทิชชู่ครับเนี่ยนะครับจะเป็นพวกเตียง ทีวีแล้วก็น่าจะเป็นตู้เซฟนะ ก็อ๋อนี่คือตู้เซฟครับ ส่วน ข้างนอกนะ เรา จะมีเป็นห้องน้ำอยู่ตรงนี้นะครับ โรงแรมนี้ไม่มีอ่างอาบน้ำ อันนี้ก็คือ โทรศัพท์ฉุกเฉินครับ ก็ติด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  นี่ครับสามารถโทรได้
โอเคครบถ้วน
ก็จนครับแต่ผมขอบอกเลยนะผมว่ามันไม่ใช่โรงแรมเพราะผมว่ามันได้แค่เนี้ย
นี่ครับในที่สุดเราก็เจอซากุระนะครับ ซากุระที่กุนมะเพิ่งบานหรือบานแล้วเหลือต้นสุดท้ายก็ไม่รู้ <laughs> เนี่ยแต่ว่าสวยจริงนี่ก็คือเป็นต้นที่ฟูลบลูมเลย
1 ถึง 2 ต้น
ในเช้าวันต่อมาภารกิจของเราเนี่ยจะถือว่าง่ายก็ง่ายครับจะว่ายากก็ไม่เชิงครับ เพราะนั่นคือการตามหาหิมะให้เด็กๆเล่นครับน้องไก่อูกับน้องเทียนอยากเล่นหิมะครับ ซึ่งช่วงนี้มันเป็นปลายฤดูของหิมะแล้วก็คือต้นเมษานะครับเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิ หิมะส่วนใหญ่จะละลายหมดแล้วครับแต่ก็ต้องลองดูครับก็เผอิญ search มาเจอที่ kusatsu onsen ski resort นะครับเขาเปิดลานสกีให้เล่นเป็นวันสุดท้ายพอดีเลยครับไหนๆมีรถกันแล้วก็เลยขับรถกันไปเลยครับนี่แหละครับบอกแล้วครับการที่เรามาเป็นแบบครอบครัวหรือ Family Trip แบบนี้ เราสามารถปรับเปลี่ยนแผนได้ตลอดตามสถานการณ์ที่เอื้ออำนวยต่อเด็กๆและผู้ใหญ่ในทริปครับ ไก่อูไก่อู มาญี่ปุ่นแล้วไม่ได้เจอฟูจิเนี่ยไก่อูเสียใจไหม
ไม่ครับ เพราะว่าวิวข้างๆสวยเสมอครับ แต่ว่าถ้าคุณอยากเห็นวิวแบบนี้ คุณก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะครับ
มา EP ต่อไปใช่ไหม รอบหน้าจะมาให้เห็นใช่ไหม
ใช่ครับ เราจะไปลุยหิมะกันแล้วครับ
โอเค
เราเจอหิมะแล้วครับ
นี่คือ
ตอนนี้เราเจอหิมะแล้วครับ ตรงนั้นครับ
ดีใจเลยเนี่ยเพราะว่าอะไร
เจอหิมะแล้ว
นี่นะครับ kusatsu ski resort เป็นท้ายฤดูคือวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่เขาเปิดแล้วเราก็มาเติมเต็มความฝันของเด็กๆ
รู้สึกดีขึ้นมาพบผู้คนมากมาย แบ่งปันรอยยิ้มเรียนรู้และเข้าใจ โลกใบนี้สวยงามเมื่อชีวิตเราได้เดินออกไป และใช้มัน เมื่อเราบอยบินอยู่ในแดนเทพนิยายจะพาเธอไปชมชิมเที่ยวด้วยกัน เพื่อรอยยิ้มเธอสำคัญที่สุดสำหรับฉัน
เป็นไง
ด้วยหัวใจ
ตูดเปียกเลย
ว้าวว้าววัน chill day ฉันจะพาเธอไป วัน chill day คุณกับผมเที่ยวด้วยกัน วัน chill day ความสนุกอยู่ใกล้ๆทุกๆวัน ให้ฉันได้ไปกับเธอ
และ นี่คือหิมะ
ของไก่อู
ใช่ครับ ผมเพิ่งไปลื่นตรงนั้นมาตูดเปียกหมดเลย รอแป๊บหนึ่ง
ไหนๆมาถึงที่คุซัตสึกันแล้วครับ จริงๆที่นี่ถือเป็นอีกหนึ่งเมืองที่คนนิยมมาเที่ยวมาพักผ่อน แช่น้ำพุร้อนกันครับ เด็กๆก็ได้เล่นหิมะกันหนำใจแล้ว ก็เลยแวะพาคุณพ่อคุณแม่ไปเดินเล่นในเมืองที่มีบ่อน้ำพุร้อนกลางเมืองแบบนี้ครับ
เห็นสีน้ำยัง
เออเห็นแล้วเขียวๆไปข้ามไปดูกัน
อ๋อแต่กลิ่นแบบ
โอ้น้ำใสนะเนี่ย จริงๆน้ำใสโอ้โหสวยนะเนี่ย
อืมกลิ่น
ไข่ต้มประมาณ20ฟอง นี่นะครับบรรยากาศในเมือง kusatsu onsen คึกคักมาก มีบ่อน้ำร้อนกลางเมือง แล้วก็มีร้านขายอาหาร ขายขนมขายอะไรเยอะเลย เป็นบรรยากาศเดินสบายๆชิลๆอากาศดี แล้วก็มีที่แช่เท้าด้วย แล้วพาป๋ากับแม่มาแช่เท้าแล้วเราก็เดินเล่นกันเถอะ นี่น้ำพุร้อนที่เป็นน้ำพุจุดที่เขาเรียกว่ายูบาทาเกะกลางเมืองเนี่ยมันสวยมากเลยหนวด เนี่ยดูบรรยากาศ บรรยากาศในเมืองเขานี่ถือว่าสวยงามครับ อากาศดี วันนี้แบบเดินกันได้เพลินๆ สนุกได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่เลยครับ
และที่นี่คือ kusatsu onsen ครับ
ทำอะไรอยู่ครับ
แช่เท้าอยู่ครับ
ไหนก็ดูหน่อยครับ โอเค
จากตอนนั้นที่ไปเล่นหิมะมาหนาว
ตอนนี้ก็เลยมาแช่เท้า
รู้สึกดีขึ้นมาพบผู้คนมากมาย แบ่งปันรอยยิ้มเรียนรู้และเข้าใจ โลกใบนี้สวยงามเมื่อชีวิตเราได้เดินออกไป และใช้มัน เหมือนเราโบยบินอยู่ในแดนเทพนิยาย จะพาเธอไปชมชิมเที่ยวด้วยกัน เพื่อรอยยิ้มเธอสำคัญที่
และสำหรับโปรแกรมในวันสุดท้ายนะครับ ระหว่างที่เราจะขับรถกลับไปคืนแถวสนามบิน พวกเราก็แวะพักผ่อนชิลๆกับบรรยากาศซากุระแบบ full bloom กันก่อนครับ ที่สวนคุมากายะครับ
นี่แบบคือสะใจเลยเนี่ย
วัน chill day ฉันจะพาเธอไป วัน chill day คุณกับฉันเที่ยวด้วยกัน วัน chill day ความสนุกอยู่ใกลๆทุกๆวัน
เมื่อกี้ตอนนี้เราถึงแล้วนะ
ให้ฉันได้ไป
ที่นี่คือ
กับเธอ
สวนคุมากายะครับ
มันเป็นของที่จริงๆแล้วโอ้ดูทางนี้
ว้าวเร็ว โอ้
ดูข้างหลังสิครับ
โอ้
โห
ไอ้คนนี้หน้าคุ้นๆเนี่ย ไอ้คนนี้หน้าคุ้นๆนะเนี่ย
คนญี่ปุ่นมาบอกให้เลยโอ้โห
และที่นี่คือสวนคุมากายะครับ เอามา ดูซากุระครับ ซึ่งตะกี้ที่ขับรถมาใช่ไหมครับ พอผมมองไปข้างหลังซากุระตกเป็นวานเลย มันฝนตกเลยครับ ไปดูซากุระกันไปกันเลย
วันที่เราไปเนี่ยเป็นช่วงที่ซากุระ full bloom พอดีเลยครับ ต้นซากุระเนี่ยเรียงรายยาวเป็นกิโลกิโลเลยครับโอ้เนี่ยมีดอกสีเหลืองแล้วข้างบนเป็นซากุระครับ น่าจะคือ full bloom ของที่นี่แล้วแหละ
เหมือนเราโบยบินอยู่ในแดนเทพนิยายจะพาเธอไปชมชิมเที่ยวด้วยกัน เพื่อรอยยิ้มเธอสำคัญที่สุดสำหรับฉัน ด้วยหัวใจ One chill day ฉันจะพาเธอไป One chill day คุณกับฉันเที่ยวด้วยกัน One chill day ความสนุกอยู่ไกลๆทุกๆวัน ให้ฉันได้ไปกับเธอ
เป็นไงบ้างไก่โอ
กินเหม็นมากครับ
นี่คือความจริงใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่บรรยากาศสวยไหม
ตัวครับแต่กินอย่างกะอึครับ
กินใบไม้อะกินต้นไม้อะ
One chill day ฉันจะพาเธอ
ตอนนี้ซากุระบิ๊กบูมแล้วครับ
เฮ้ย
One chill
full bloom Big boom มันหมากฝรั่ง เอาไหม
ตอนนี้ซากุระ big boom แล้วครับ
full bloom พูดว่า full bloom
ตอนนี้ซากุระ full bloom แล้วครับ
โอเค
big boom แล้วครับ
One chill day คุณกับฉันเที่ยวด้วยกัน One chill day ความสนุกอยู่ไกลๆทุกๆวัน Oh no One chill day ฉันจะพาเธอไป One chill day คุณกับฉันเที่ยวด้วยกัน One chill day ความสนุกอยู่ใกล้ๆทุกๆวัน ให้ฉันได้ไปกับเธอ
โอ้ยสวยจริงๆครับสวนคุมากายะที่ไซตามะเนี่ย โชคดีมาจังหวะ full bloom ก็คือหลังจากที่เรา ไม่เจอฟูจิซัง มาแล้วในต้นทริปนะครับท้ายของทริปเราก็ได้รางวัลปลอบใจ จากบรรดาเหล่าต้นซากุระเหล่านี้ ที่ พรั่งพรูกันออกมาให้เราได้ดู สวยมาก
อยากกินอะไรซื้อมา
นี
เอาให้เห็นซากุระ
่ มีเทียน
อร่อยมาก
นี่มันเป็นเทศกาล ซากุระเขาพอดีหนวดก็จะมีร้านขายของขายอาหารให้เรามานั่งฮานามิใต้ต้นซากุระกัน ไปเดี๋ยวเราไปหาของกินกันดีกว่า พิธีกรหลักของผมวิ่งไปไหนเราไม่รู้นะ ผมเลยต้องกลับมาเป็นพิธีกรใหม่ ตื่นตาตื่นใจกับ ซากุระแล้วก็ของกิน เนี่ยโอ้โหสวยมากเลย โอ้เดินอย่างนี้เพลินมาก เฮ้ยยากิโซบะก็น่ากิน อาริกาโตโกไซมัส นี่ได้มาแล้ว และนี่ก็ถือเป็นคลิปพิเศษของน้องไก่อูนะครับเด็กน้อยผู้มีความฝันอยากเป็นยูทูบเบอร์ครับเป็นคลิปที่น้องไก่อูได้พาเพื่อนๆพี่ๆทุกคนมาเที่ยวที่ญี่ปุ่น อย่างที่ผมบอกนะครับว่าการเดินทางมาเที่ยวแบบครอบครัวแบบนี้ถือเป็นการบันทึกความทรงจำที่ดีๆและยอดเยี่ยมมากครับ จำนวนจุดหมายปลายทางอาจจะไม่สำคัญเท่ากับกิจกรรมต่างๆระหว่างทางที่พวกเรามีโอกาสได้ใช้เวลาร่วมกันครับ มีตามแผนบ้างไม่ตามแผนบ้างเป็นเรื่องธรรมดาครับ แต่เราสามารถสนุกแล้วก็มีความสุขได้ในทุกๆวันนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามน้องไก่อูแล้วก็ให้กำลังใจพวกเรามาตลอด ขอบคุณทริปนี้ที่เป็นทริปแห่งความทรงจำที่สวยงามที่สุดของผม และจะอยู่ในใจของผมตลอดไปครับขอบคุณจริงๆนะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับทุกคน อยากให้ทุกคนได้ใช้เวลากับคนที่เรารักอย่างเต็มที่ มีความสุขในทุกๆวันนะครับ วันนี้สวัสดีครับ
วันนี้เราก็คงจบกับวิวซากุระเพียงเท่านี้นะคะแต่ถ้าใครอยากให้ผมไปเที่ยวไหนอีกก็ คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วัน chill day ฉันจะพาเธอไป วัน chill day คุณกับผมเที่ยวด้วยกัน วัน chill day ความสนุกอยู่ใกล้ๆทุกๆวัน ให้ฉันได้ไปกับเธอ